เด้งสี่เสือโรงพักบางใหญ่ เซ่นปม ปล่อยให้เล่นสงกรานต์ในสถานบันเทิง ผู้การนนท์สั่งเด้งสี่เสือโรงพักบางใหญ่นะฮะ โดยขาดจากตำแหน่งเดิมนะครับ หลังจากที่มีคลิปหลุดว่อนเน็ตเลยนะครับ ว่ามีการปล่อยให้เล่นสงกรานต์ในสถานบันเทิงนะครับ ฝ่าฝืนคำสั่งตำรวจหวั่นแพร่เชื้อโควิด -19 ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 17 เมษายนนะครับพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์รัชรมงคลนะครับผบก.พ.จังหวัดนนทบุรี ลงนามในคำสั่งตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีครับ เรื่องให้ข้าราชการตำรวจปฏิบัติราชการตามคำสั่งตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีที่ 193/2565 ครับ ลงวันที่ 17 เมษายน 2565 แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีปรากฏภาพข่าวทางสื่อโซเชียลว่า มีการจัดงานสงกรานต์ที่ร้านเดอะมูนบาร์ครับบริเวณริมถนนกาญจนาภิเษกเขตพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 16 เมษายน 2565 และมีลูกค้าเนี่ยเข้าไปใช้บริการเป็นจำนวนมาก ในลักษณะที่แออัดเข้าลักษณะสถานบริการอันเป็นการเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโควิด -19 นะครับ รวมทั้งมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเปิดเกินเวลาที่กฎหมายกำหนด ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และคำสั่งของจังหวัดนนทบุรี ที่ได้กำหนดเป็นแนวทางให้ทุกหน่วยงานถือปฏิบัติไว้นั้น ดังนั้นเพื่อให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย อาศัยอำนาจตามระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยการสั่งให้ข้าราชการตำรวจไปปฏิบัติราชการภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. 2563 ข้อ 8 วงเล็บ 3 จึงให้ข้าราชการตำรวจไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี โดยให้ขาดจากต้นสังกัดเดิมมีกำหนด 30 วันนะครับ มีรายชื่อดังนี้ 1. พันตำรวจเอกวันชัยชูจิต ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ 2. พันตำรวจโทจุลชิต พรหมเพียงชัย รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ 3. พันตำรวจโทณัฐยุทธแก้วปาน รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ 4. พันตำรวจโทนพวัฒน์วสุภักดิ์นพคุณ สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ โดยมอบหมายให้รองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีรับผิดชอบศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี เป็นผู้ควบคุมกำกับดูแลการปฏิบัติของข้าราชการตำรวจดังกล่าว ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงครับ พลตำรวจตรีไพศาลยังออกคำสั่งตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีที่ 195/2565 นะครับ เรื่องให้ข้าราชการตำรวจไปรักษาราชการแทนดังนี้ 1. ให้พันตำรวจเอกถาวรดุลยวิทย์ รองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร ปฏิบัติราชการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี ไปรักษาการแทนในตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ 2. ให้พันตำรวจโทสมภพ ชาวเพชรไพโรจน์รองผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีไปรักษาการแทนในตำแหน่งรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ 3. ให้พันตำรวจโทพรนารายแสงทองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดไปรักษาการแทนในตำแหน่งสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงสั่งณวันที่ 17 เมษายน 2565 ครับ